สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ เรามาดูนะครับ ฝนรินที่กกอกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกรินรินริน เดี๋ยวเรามาดูสภาพตลาดน้อยบ้านลุงพลตอนนี้นะครับ นี่ไล่มาตั้งแต่จุดนี้เลยครับ หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ นี่ ตอนนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับ นี่ครับ นี่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ ก็ มืดครึ้มนะครับ ทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ก็เก็บของนะครับ เข้าไปใน เต็นท์หมดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ แต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ นี่ ถนนนี่ก็เป็นเละเป็นโคลนหมดเลยครับ นะครับ นี่ สภาพตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ ในยามที่ฝนตก นี่ นี่ ร้านค้าก็เก็บของเข้าไปในร้านหมดแล้ว เพราะว่ามันเปียกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุย กับ ตรงที่ร้านหมอหนุ่มนะครับ ว่าฝนตกแล้วเนี่ยเราได้รับกับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ เห็นไหมน้ำขังตรงด้านหน้าเนี่ยเต็มหมดเลยครับ สวัสดีครับหมอหนุ่ม เป็นยังไงฝนตกได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง
เนี่ยแหละครับ น้ำเริ่มเข้ามาครับ ข้าวก็หิวมีข้าวกินครับต้องกินข้าวโพดครับ
สวัสดีครับสาวๆฝนตกทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ มาทานข้าวโพดนะคะ มาทานข้าวโพดค่ะ
นี่ครับในวันที่ฝนตกนะครับยูทูบเบอร์สาวก็นั่ง
ไม่มีที่ไปค่ะ
ไม่มีที่ไป
เศร้านั่งเศร้า
โดนโดนขักขังบริเวณใช่ไหมครับนี่ อันนี้ช่องอะไรนะครับ
ไม่รู้จะไปไหน
เฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ฝากด้วยนะคะ เหลืออีก สามร้อยกว่า sub นะคะ จะได้ หนึ่งพัน sub
ครับฝากด้วยนะครับ เฟื่องบุญชูชาแนล
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่าถัดไปแล้วครับ
สวัสสวัสดีค่ะ ช่องตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ได้กี่ sub แล้วครับตอนนี้
ห้าร้อยกว่าๆค่ะ
ครับ เดี๋ยวก็ไปนะครับ
เหลืออีกห้าร้อย
ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วย ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าถัดไปแล้วครับ
หมอหนุ่มกอกครับก่อนนะครับ
ครับ หมอหนุ่มกกอก
ครับหิวข้าวมากครับวันนี้กินข้าวโพด
ครับคืนนี้จะไปนอนไหนครับ คืนนี้ฝนตกน้ำท่วม
นี่ครับ ไอ้นี่ยังลอยอยู่เลยเนี่ยเต็นท์ผมเนี่ย
นอนในน้ำ
ยกขึ้นแล้วนะครับ
ยกขึ้นแล้ว
นอนในน้
ครับ อันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ เบนยายอุ่นกกอกค่ะ
ครับ มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
ก็
รับออเดอร์
รอ
เออครับ อันนี้แม่ครับ
รับออเดอร์เล็กๆน้อยๆจดบันทึกไว้เพราะว่าการลืมค่ะ
ครับ
การลืมก็เลยต้องจดไว้ให้เรียบร้อย เพราะว่าเราจะได้จัดส่งของให้ เอฟ ซี ได้สำเร็จค่ะ พร้อมเดินทาง
ครับ ครับ อันนี้ยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เบ้นใหญ่อุ่นกกอกนะครับ
เบนยายอุ่นกกอก
ไปตรงนู้นนะครับ
โอ้ฝนตกแรงกว่าเดิม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แมงสาวทอง Channel
ครับ
คืนนี้นอนที่ไหนครับ
ดูสถานการณ์ก่อนนะครับตอนนี้
ดูดูสถานการณ์ก่อน นี่น้ำเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ หลังร้านนะครับ แมงเต่าทองนอนตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อครับนี่ถ้าน้ำเข้ามานี่ไม่มีที่นอนต้องหา
ตอนนี้นะ
นี่แหละครับบริเวณนี้แหละ
นี่แหละเอามาต่อกัน
<laughs> เอามาต่อต่อกันเนาะครับอันนี้แหละครับชีวิตยูทูบเบอร์ นะครับในวันที่ฝนตกนะครับไปไหนไม่ได้ก็มาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฝนตกหนักมากนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังที่ร้านหมอหนุ่มนะครับนี่ นี่ครับที่นอนหมอหนุ่มหมอหนุ่มครับ ฝนเข้าน้ำเข้านู่นครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกคันนี้ ไปดูด้านนอกครับ ฝนเริ่มมาหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ นี่ นี่ครับ ฝนเริ่มหนักขึ้นนะครับอันโน้นภูเหล็กไฟนะครับแทบมองไม่เห็นแล้วนะครับอีกหน่อยน้ำมาขังตรงนี้ก็จะท่วมเข้ามาในร้านนี้นะครับเนี่ยถ้าตกหนักกว่านี้ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำนะครับตรงหน้าร้านเนี่ยนะครับตรงเนี้ยจะต้องขังน้ำขังอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาดูเลยนี่ครับ นี่แหละครับ นี่ครับสภาพ ฝนตกตอนนี้นะครับที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ